สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาสาวๆมาเก็บหอยนะคะ
qwj nữa tôi khỏi
เก็บในหนองนี้
bà nó nữa
เดี๋ยวจะพามาดูว่าเยอะแค่ไหน ส่วนมากก็จะพูดภาษาม้งนะ เพราะว่าไม่คล่องภาษาไทยก็พูดไม่ได้เยอะ พูดได้แค่นี้ บางคำก็จะพูดภาษา
Sao tụi nó cứ ha nó nó đâu ha nó quá xí mua cho mẹ mẹ
ม้งนะคะ ไป กับเพื่อนสองคนค่ะ ลองมาดูกันนะคะ ในหนองนี้จะมีตัวเล็กๆ อันมากกว่าตัว ใหญ่นะ
Bây giờ tôi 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 à chị tụi nó nói à nhà
ใน หนองนี้เนี่ย นี่ค่ะ ตัว ตัวเล็กจะเยอะมากเลย เขาจะเกาะตามกิ่งไม้อย่างนี้นะคะ เยอะ มาก
À nữa chị tháo nữa nhà nó xin tháo cha bé tôi khâu bé nhà đấy à nó khâu tôi đi nó nhà chị trơn bé cá
เขาก็จะชอบเกาะตามต้นนี่นะ ไม่รู้ชื่อจะเรียกว่ายังไงดี ไม่พอไม่รู้ชื่อดี รู้แต่ชื่อภาษาม้ง อ่า
Có cho không được có đi lo à nhà ta mò
ก็มี อยู่นะแล้วก็อยู่ใต้น้ำก็มีเยอะอีก
chị mà ít thì cho nó đâu tua cha giờ khó sao tao có có cha ê tôi chết đó nè tôi chết này tôi cấp bốn thằng ăn tao ừ
เดี๋ยวจะให้เพื่อนยกมาให้ดูนะว่าเยอะแค่ไหน เยอะมากเขาเกาะตามกิ่งไม้อย่างนี้นะ ตัวเล็กตัวใหญ่
là chị tên lúc mẹ mẹ ấy
ตัวเล็กเยอะมาก ช่วงนี้เขากำลังแผ่พันธุ์อยู่ เขา
lo tôi mẹ
เยอะมากเลยนะ
để lo dễ mẹ
แต่ว่าเราจะเก็บแค่ตัวใหญ่ๆเท่านั้น
<laughs> Chỉ cho chế nó đâu cho có nó nhá tay con tay con mà tay con tao thì nó mua nửa nửa phe phản nửa thế cả
เราจะไปเก็บฝั่งนั้นนะ ฝั่งนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน ฝั่งนี้จะเป็นแคมทางเลย ฝั่งนี้ก็ มีเยอะมาก
cho mẹ mẹ ấy
แต่ไม่ค่อยมีตัวใหญ่เหมือนกันนะมีแต่ตัวเล็กๆเหมือน กันเลย
à nó có chỉ khỏi đâu
ดูนะ เดี๋ยวชี้รูปมาให้ดูว่ามีเยอะเท่าไหร่ ได้ประมาณนี้แหละ ถ้าเอาไปงมเอาครั้งหนึ่งได้เยอะมาก
tôi cho mẹ mẹ ấy ha
นี่ ไม่ค่อยมีหอยเชอรี่นะ ไม่รู้ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นอะ
ôn chơi tội
เห็นแต่หอยขม ปกติหอยเชอรี่ก็เยอะอยู่นะ แต่ไม่ค่อยเห็นอะ ช่วงนี้เห็นแต่หอยขมเยอะ
ใส่พันใหม่พันลิเจกูนะซื้อ
เก็บได้ถุงหนึ่งแล้ว เรามีแต่ถ่ายไม่ค่อยได้เก็บกับเพื่อนสองคน
เต้
คนหนึ่งใช้ถุงคนหนึ่งใช้ เขาเรียกว่ากระถางเนาะแต่คนลาวเขาเรียกว่าคูนะ เก็บใส่คุ
ไปเที่ยวฝนตกแล
ฝนอะเริ่มตกแล้ว
้วโอ้ฝนตกแล
ตก้เป็นฝนฝอย
ว ฮะ
แต่ยังไม่ได้กลับนะยังเก็บอยู่
อืม
เพราะว่ามันมีเยอะอยู่แต่มันมีตัวเล็กเยอะ
ฝนตกแล้ว
เราเลือกเก็บตัวใหญ่มันก็เลยได้ช้ายังไม่ได้พอนะ
หนองใหญ่อีหลี
ก็เลยไม่ได้กลับ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บอยู่ฝั่งนู้นอีก
เยอะ
อ่า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีเยอะอยู่นะ ฝั่งนี้จะมีหญ้า ดูสิเยอะมาก
ไหลเต้เต้
ตัวเล็กตัวใหญ่เลย
ให้เต่าเท่เท่เออ
เพื่อนคนนี้เขาก็ยังเก็บอยู่ ฝั่งนี้จะมีหญ้านะ ฝั่งนี้อันจะมีหอยเขาชอบมาอยู่เหมือนกัน
เด้อมาเด้อ
เพราะแถวนี้จะมีผักบุ้ง มีผักบุ้งแล้วเขาชอบมาเกาะกินผักบุ้ง นี่น้ำตื้นๆนะ ก็ไม่เลิกเท่าไหร่นะ หนองตรงนี้เขาใหญ่มาก แต่ว่าน้ำก็ไม่ลึก
แต่แต่ไรตอนนี้ตัวกูเราก็ไล่หมุนเตอ
ก็
ตั้งใจว่า
ได้ประมาณนี้ ไม่มีค่อยมีตัวใหญ่ บางบางทีอาจจะมีคนชอบมาเก็บนะ
ให้วิดีโอ
มันก็เลยเหลือแต่ตัวเล็กๆ
โอ้แต่รู้นะมันน่าชินเต้าเรื่องเกิน
เดี๋ยวพาไปดูนะ ว่าดูสิเยอะมากเลย เขาเกาะตามอย่างนี้แหละ เยอะมาก สิ
เท่เท่อืมเยอะมาก
อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ เขาชอบเกาะอย่างนี้ เขาจะกินผักบุ้งนะ หอยอยู่ในหนองนี้น่ะ เขาไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะ เพราะไม่มีอะไรให้เขากินนะ เพราะเราชอบมาเก็บหอยเชอรี่ไปกิน แต่มันไม่ค่อยใหญ่ ตัวจะเล็กทางไหนนะ อันนี้จะเป็นหอยเชอรี่นะ นี่เราก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าใครชอบดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ